ก่อนอื่นนะครับก็ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube กันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมขงเบ้งบอลเต็งอีกเช่นเคยวันนี้ก็หยิบยกมาให้ท่านผู้ชมอีกหนึ่งคู่นะครับก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์คู่นี้กันนะครับเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของบินเมื่อคืนกันก่อนนะครับที่ผมได้วิเคราะห์ไปเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนะครับก็วิเคราะห์คู่ทางด้านของเลดบุ๊กนะครับ เจอกับอินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้เจอกันตอนเที่ยงคืนตรงนะครับสกอร์ก็จบมาที่สามประตูต่อสี่นะครับทางด้านของอินเตอร์ก็เอาชนะมาได้นะครับสี่ประตูต่อสามนะครับผมคู่นี้ผมก็ได้ให้ไปทางที่อินเตอร์มิลานนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูในครอบครัวกันดีกว่านะครับ ในครอบครัวเมื่อคืนนะครับผมก็มีคนได้นะครับมีคนตามผมนะครับผมก็ได้กินมาครึ่งหนึ่งนะครับผมอ่ะอันนี้สรุปบิลเมื่อคืนนะครับมีให้บอลสดบอลเต็งบอลสเต็ปทุกวันนะครับใครที่สนใจอยากเข้าครับให้ add มาเลยที่ว้าวสปอร์ตนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแน่นอนนะครับเข้าครอบครัวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิเคราะห์บอลวันนี้กันประจำวันศุกร์ที่สิบเอ็ดสิงหานะครับ อ่ะวันนี้ก็หยิบยกมาอีกหนึ่งคู่นะครับจะเป็นคู่ทางด้านของโอลิมเปียกอสนะครับเปิดบ้านเจอกับลาซิ่งเกงนะครับผมคู่นี้เจอกันตอนตีสองนะครับเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ Head to Head กันก่อนเลยนะครับ Head to Head นะครับทางด้านของลาซิ่งเกงเอาชนะมาได้สี่ประตูต่อศูนย์นะครับก็เจอกันเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนเจ็ด สองพันสิบแปดนะครับผมก็นานมาแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูทีมเจ้าบ้านวันนี้กันก่อนเลยนะครับโอลิมปิกเปียกอสนะครับวันนี้ห้านัดหลังสุดของโอลิมปิกนะครับผมก็ชนะมาสองนัดเสมอไปสองแพ้ไปอีกหนึ่งนัดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านกันบ้างดีกว่านะครับ ฟอร์มการเล่นในบ้านของโอลิมปิกเปียกอสนะครับผมก็ห้านัดหลังสุดนี้ชนะมาได้สี่นัดเลยนะครับผมแล้วก็แพ้ไปอีกนัดหนึ่งนะครับก็แพ้ทางด้านของ เอ อี เค มานะครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับ อ่ะถ้าพูดถึงเรื่องการทำเงินแล้วนะครับผมการทำเงินของเขานะครับห้านัดหลังสุดทำเงินไปได้สี่นัดเลยนะครับผมแล้วก็เสียไปแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับถือว่าทำเงินได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูทีมเยือนกันบ้างดีกว่านะครับทางด้านของทีมเยือนวันนี้ลาซิ่งเกงวันนี้นะครับการเตะทีมเยือนระยะของเขานะครับผมห้านัดหลังสุดอ่าชนะมาสองเสมอไปสองแพ้ไปหนึ่งนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูการเตะทีมเยือนของเขากันบ้างดีกว่านะครับ การเตะทีมเยือนของเขานะครับห้านัดหลังสุดนี้ชนะมาสองเสมอไปสองแพ้ไปอีกหนึ่งนะครับ อ่ะนัดล่าสุดนี้ก็ชนะมาสี่ประตูต่อศูนย์เลยนะครับผมถ้าพูดถึงเรื่องการทำเงินของลาซิ่งเกงแล้วนะครับห้านัดหลังสุดทำเงินไปได้สามนัดแล้วก็เสียไปอีกแค่สองนัดเท่านั้นนะครับผม อ่ะ ทั้งสองทีมนี้นะครับค่อนข้างที่จะเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้จริงๆนะครับผมก็วันนี้นะครับถ้าให้ผมเลือกเชียร์วันนี้นะครับผมเลือกเชียร์ไปทางที่โอลิมเปียกอสนะครับอ่ะใครอยากตามตามกันได้เลยนะครับผมไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับถ้าพี่ๆชอบนะครับตามกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเรานี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ